สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเจนมีหนึ่งนิสัยนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันสำหรับเพื่อนๆที่เดินบนเส้นทางสายฝอ นิสัยนี้ค่ะ คุณต้องมีและทำมันให้ เป็นนิสัยของคุณเลยนะคะเพื่อนๆ หลายๆคนที่ประสบความสำเร็จที่มีชื่อเสียงระดับโลกนะคะ ในด้านอาชีพการงานนะคะ เขาก็มีนิสัยนี้กันค่ะเพื่อนๆ นิสัยนี้นะคะ คุณสามารถพัฒนาได้ค่ะคุณสามารถเป็นมันได้ ก็คือการโฟกัสค่ะเพื่อนๆ โฟกัส จดจ่อ ก็คือการจดจ่อในสิ่งที่คุณต้องการ จดจ่อในเป้าหมายที่คุณอยากจะได้นะคะเพื่อนๆ ทีนี้ว่าสำหรับคนที่เดินบนเส้นทางสายฝอเนี่ย บางคนนะคะ ก็ถึงเป้าหมายได้เร็ว แต่บางคนก็ใช้เวลาในการเดินทางค่อนข้างนาน ตรงนี้มันก็มีองค์ประกอบและปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ แต่ หากถ้าคุณพยายามสร้างนิสัยนี้ขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะสั้นหรือ จะนานแค่ไหนนะคะ คุณก็จะเจอเป้าหมายที่ใช่ คุณก็จะเจอความรักที่สมหวังได้นะคะเพื่อนๆ ทีนี้สำหรับใครนะคะที่ แบบว่ามีการโฟกัสและช่วงแรกๆ ใครๆก็โฟกัสได้ถูกไหมคะเพื่อนๆ แต่ในระหว่างการเดินทางปัญหาหรือแม้กระทั่ง feedback ต่างๆ มันมีผลกระทบทำให้คุณเนี่ยไม่ได้จดจ่อในสิ่งเดิม ไม่ได้จดจ่อในเป้าหมายของคุณ เจนก็มีวิธีการนะคะ มาฝากเพื่อนๆกัน วิธีการนี้นะคะทำง่ายๆค่ะเพื่อนๆ แค่คุณทำบ่อยๆ ไอตัวโฟกัสหรือนิสัยการจดจ่อของคุณเนี่ยมันก็จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น ก็คือจากจุดเล็กๆ มันจะขยายใหญ่ขึ้นนะคะเพื่อนๆ ก็คือเทคนิคนะคะเพื่อนๆ หากถ้าคุณจดจ่อกับสิ่งใดแล้ว สิ่งนั้นนะคะ มันทำให้พลังคุณลดน้อยลง หรือแม้กระทั่งคุณเจอ feedback หรือปัญหาคำพูดลบๆ มาทำให้คุณ ลด นะคะ ลดการโฟกัสลง หรือ เริ่มจะออกจาก เส้นทางของคุณเนี่ย ให้คุณใช้เทคนิคนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็คือ ให้คุณย้อนคิดถึงความสำเร็จของคุณ ย้อนคิดถึง เรื่องที่คุณทำอะไรได้และสำเร็จ ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องเล็กๆอะค่ะเพื่อนๆ การที่ทำวิธีนี้เนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยมีกำลังใจมากขึ้นค่ะเพื่อนๆนะคะ ทุกคนเนี่ย มีประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่างกันไป แต่เจนเชื่อนะคะว่าทุกๆคนมีความสามารถให้คุณนับสิ่งที่คุณทำได้ ให้คุณนับสิ่งที่คุณทำสำเร็จนะคะ นับมันนะคะ ให้คิดถึงมันนะคะเพื่อนๆให้คิดถึงมันคิดถึงเรื่องที่คุณทำได้แล้วแล้วมันทำให้คุณภูมิใจในตัวเองทำให้คุณรู้สึกดีนะคะตรงนี้แหละค่ะมันจะทำให้คุณเนี่ยหันกลับมาจุดเดิมกลับมาอยู่ตรงโฟกัสที่คุณจดจ่อกับสิ่งนั้นนะคะเพื่อนๆลองทำดูนะคะมันเป็นอะไรที่อยู่ใกล้ตัวคุณนี่แหละค่ะแต่ถ้าหากคุณให้ความสำคัญกับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวคุณนะคะมันก็จะทำให้คุณมีความสุขค่ะเพื่อนๆแล้วมันจะทำให้ตัวคุณได้พัฒนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเจนก็เป็น เพื่อนนะคะให้กับ เพื่อนๆทุกคนนะคะที่ต้องการพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็ข้อคิดกำลังใจหลายๆอย่างนะคะหากถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้สามารถกดติดตามในช่องของเจนได้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ